ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ดวงเศรษฐีเหนือเมฆสี่ราศีนี้ รับทรัพย์ทวีคูณ ชีวิตขาขึ้น ร่ำรวย จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีมังกร ช่วงนี้การงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตทางสายงานเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่คุณจะหยิบจับทำอะไรก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความเจริญจะดีขึ้นตามมา ส่วนด้านการเงินนั้นถือว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด เพราะดวงมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาแบบไม่สะดุด มีโอกาสรวยขึ้น ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว เศรษฐีหน้าใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม ด้านความรัก คนมีคู่ยังคอยอยู่ดูแลกันและกัน แม้จะเบื่อกันบ้าง แต่ไม่ทอดทิ้งกันอย่างแน่นอน 2. ราศีพฤษภ การงาน ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ อุปสรรคปัญหาที่เคยทำให้คุณหนักใจ จะได้รับการคลี่คลาย การงานก้าวหน้าขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความสำเร็จรอคุณอยู่ ส่วนการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะมีรายได้เข้ามามาก หากค้าขายมีโอกาสจะตั้งหลักปักฐาน ลืมตาอ้าปากได้เลย มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่บางทีก็มีเถียงกันบ้าง แต่ว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลกว่านี้ คนโสดมีโอกาสพบรักใหม่ 3. ราศีพิจิก ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ การงานความสำเร็จเกินหน้า มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากอยากเปลี่ยนงาน ย้ายงาน มีโอกาสสมหวังมาก ส่วนการเงิน รายจ่ายเริ่มลดน้อยลงแล้ว ช่วงนี้มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของรายได้ โดยเฉพาะการลงทุน และการเสี่ยงดวง จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม ส่วนด้านความรัก คนมีคู่มัวแต่ทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว จนความสัมพันธ์ของคุณห่างเหิน คนโสดจะมีรักเข้ามาแบบงงๆ สุดท้ายนี้ ราศีตุล การงานช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานใหม่ที่ท้าทายความสามารถ แต่ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น มากขึ้นเป็น2เท่า บอกเลยว่าผลในการขยันหรือการอดทน จะทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ส่งผลให้ช่วงนี้การเงินจะเกิดความคล่องตัว เพราะมีรายได้มากในช่วงนี้ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ส่วนด้านความรัก คนมีคู่ยังรักกันดี คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ในช่วงนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ